เดือดพอๆกับมวย จวก 10 fight 10 กันต์ ไม่มืออาชีพ เมินโฟกัส เพราะโบว์ขาว งานนี้เรียกว่าเดือดทั้งบนสังเวียนและขอบเวทีสำหรับรายการ 10 fight 10 ซีซั่น2 โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา คู่ชกคือเจมส์กิจเกษมทีมดำ กับแน็กชาลีทีมขาว จบลงด้วยการที่เจมส์ชนะน็อกชาลี ที่ดูเหมือนว่าแทบไม่มีโอกาสออกหมัดแต่อย่างใด แต่ว่าดราม่าไม่ได้อยู่ที่ผลชกเมื่อคืนที่ผ่านมา เพราะว่าในทวิตเตอร์นั้นดุเดือดไปด้วยประเด็นการเมือง เมื่อโฟกัสจีระกุล นักแสดงและแฟนสาวของหนุ่มเจมส์ซึ่งที่ผ่านมานั้นเธอก็ได้แสดงออกทางการเมืองชัดเจนมาตลอด ได้เดินทางไปร่วมเชียร์เพื่อนและแฟนของเธอ โดยเธอนั้นได้ผูกสัญลักษณ์การแสดงออกทางการเมือง คือโบสีขาวทั้งที่ผมและก็ข้อมือ งานนี้ดราม่าเกิดเมื่อชาวทวิตเตอร์มองว่าการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของโฟกัสนั้นโดนเมินจากทางรายการ ไม่ว่าจะเป็นการให้ airtime น้อยกว่าปกติ ทั้งที่เป็นแฟนและเพื่อนของคู่ชก แถมก่อนหน้านี้ยังมีการปูว่าเป็นการศึกชิงน้อยหน่าแฟนฉัน นักแสดงเด็กคู่บุญของแน็กชาลี แต่กลับไม่มีการสัมภาษณ์ แถมเมื่อขึ้นมาบนเวทีแล้ว พิธีกรก็ยังเมินเธออีก ไม่สัมภาษณ์อีก งานนี้ชาวเน็ตดาหน้าออกมาปกป้อง แถมทัวร์ยังไปลงหนุ่มกันต์เป็นที่เรียบร้อย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ